เย้
คนครับ
เย็น
เย็น
หนาวแทนอ่ะ
คนครับ โดนแล้วพี่
อะไรนะ
ในเมื่อป้าแจ๋วเปียกแล
ในเมื่อป้าแจ๋วแตกแล้ว
้วเฮ้ยเดี๋ยว
ในเมื่อป้า
ป้าแจ๋วเปียกแล้ว โอ้ลงเลยพี่ลงเลยโอ้ ย
ในเมื่อจักรจันทร์เปียกแล้วไม่มีไวเลส
ในเมื่อเมย์ยังไม่เปียก เขาเลยดิพี่โอ้ มา ไม่ไหวแล้วพี่ จันผมอยากเล่นมานานแล้วลงดีๆจันลงดีๆจันลงดีเดี๋ยวเพื่อนตกเดี๋ยวเพื่อนตกเดี๋ยวเพื่อนตกผมไม่ไหวแล้วพี่อยากเล่นมาก
โอ้ยโดนน้ำแข็ง
เอาเลยวะพี่เอาเลยวะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ตกใจไวเลสคือถ้าไม่หันไปเจอไวเลสวางอยู่นู้นคือจะแบบ กรี๊ด โอ้อะไรวะ
โอ้ย ถือว่ามาร่วมทำการกุศลด้วยกันเพราะเดี๋ยวว่า
มา
จริงเหรอ แกถ้าเดี๋ยวผมก็ไม่พอค่าเลยนะ Thank you. Bye.
นั่นเลยค่ะ ไม่ต้องระวังมันตายอยู่แล้วแหละ
เนี่ย ทำให้ดูว่าเวลาซ้อมเนี่ยจะทำว่า บนฟากฟ้าไปไว้คว้าเอามา นี่เดี๋ยวหัวเว่ยอ่ะ
ไปกันน้ำค่ะไปกันน้ำ
อยู่ในเนี้ย เนี่ย ถ่ายละคร มา เราตื่นสายครับ รถมารอตั้งนาน
ไม่มีใครถ่ายรูปให้ด้วยไปหมดแล้ว
พวกจริงอยู่นี้สบายพวกมันไม่หนาว ฉันรู้ว่าเธออยากลงน้ำอยู่แล้ว ลงมาแล้วสั่งนะ
หนาวครับ
โอ้โห มันเร็วมากเลยผู้ใหญ่
เกมจะหลุด เกมจะ
ครับที่ไหนวะ
หลุด
เอาไว้ เอากลายเป็นข้าวหมดแดงแล้วเนี่ย
เร็ว
เดี๋ยว
คิวหัวไปไหนหัวไปไหน คิวหัวไปไหน
เจ๊เกียว
คิวหัวไปไหน
เนี่ยมึง
อ๋อโอเค โอเค
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองไม่ที่ตา
เข้าไปข้างใน อ๋อตาแสบมาก
นี่นะ ถูก
อะไรพี่ปู
เดี๋ยวคืนนี้ลูกค้าที่
นี่นะ
ต่อเป็นก่อนจะก่อนจะได้
สบายเนาะ ไม่ สบายกว่า
ไปแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
แกต้องตกใจ
อ๋อ
ในท่านี้
ตัวอะไรพี่
ก็
ไม่ว่าน้ำจะเอาไว้เดี๋ยวดีกว่าทุกคน
จริงว่า
เกมยีนเราว่านะ ไม่มา ตัวอะไรอ่ะ ด้วง
บินได้ด้วยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ไม่ใช่อะไรตัวนี้อ่ะไปไหม
มาทุกคนมา
เราว่าเราไม่เก่งอ่ะ
ไม่มี หมอจะไป ที่อยู่ริมเลยพี่ ตัวริมอยู่คนเดียว ทีมนี้ทีมเร็วทีมนี้
เราชนะกัน
ผมไม่สบายใจบอกไว้ก่อนเลย
อ่ะ
เดี๋ยวไปทีนะ
อยากว่าไง
ไม่เดี๋ยว ยังจะหลุดไม่หลุดเลยหลุดเหมือนกันไม่ไป ต่อให้เกงในสี่เราห้าเอาเลยเอาต่อให้
วิ่งเราว่ายังไงอ่ะ อะไรของแกวะ
นี่ว่าเดี๋ยว
ของแก
ไปทีสองไปแล้วกลับมาแตะโอ้โหเนี่ย
ได้
ผมรอแป๊บ
ไปก่อน
ผมรอแป๊บ
แล้วใครเป็นคนผู้หญิงไปก่อน
ใครรู้ใครใครเนี่ย
เดี๋ยว
ก็ฝั่งนู้นก็มีคนว่ายตาม ไม่หมายถึงมันต้องแตะไง
แม็กแตะเมย์
เอา
แต่พี่เก๋ว่าเราทีมเอง
หมายความว่านี่คือทีมเรานั่นคือทีมนั้นใช่ไหม
ใช่สี่คนนะสี่
ใช่
โอ้โห
คนผมอยากถอดกางเกงมากเลย
ไม่รู้นะเป็นกรรมการ
ไม่อยากถอดดิ
ไม่อะไรวะผู้หญิงมาสองคนไงพี่ไปเปลี่ยนมาคนนึง
เราผู้ชายเปล่าผู้ชายไม่ทำอะไร
เออเปลี่ยนมาคนนะ เอามาคนหนึ่งผู้ชายมาคนหนึ่ง
พี่แม็กซ์มาได้ เอาเลยเอาเลย
เราไม่กันนะ
ไปเลยไปก่อน
แล้วทีมไหนที่
จะไปชนะอะไรเขาวะ
ผู้หญิงไปก่อน ผู้หญิงไปก่อน
ไม่ทีละคนมันจะได้
ไปทีละคนเอาไปทีละคนแล้วก็มาแปะ
ไม่ไปทีละสองไปทีละสอง
สองคน 5 4 3 2 1
โอ้โหเกมจะหลุด ผมอยากถอดกางเกงมากเลย
เย็นพี่แหละ เย็นไหม มันจะไม่มีการเอาเ
เร็
จะไม่มีการเอา
ว เดี๋ยวเราเล่นทีมกางเกง
น้ำลงมาน้ำ
ไม่เก่งเลย เดี๋ยวนะถ้าเราเล่นจากกางเกงคิวเนี่ยเปลี่ยนเป็น กางเกงในคิวไหม
ไม่ คิว
ไม่มา
คิวต้องขึ้นไปเอาที่บนบก
เดี๋ยวไปวาง
ไป พี่จากตรงเนี้ยเดินไปหาเมย์
เดินไป
เดินไปหาเมย์
เดินแล้วไม่ใช่ว่าย
คุณไปเล่นอ่ะเฮ้ยคนดูก็นี่มันหมดแจ้งเกิดเลยเนี่ยโอ้โห
คิวเกิดเลยนะ
อะไรมาไปแล้ว
ไป
ไปเร็ว
ไม่มันเห็นจริง
ไม่เป็นไร
บาง
บางเชียบ
บางไม่ได้
เอาคิวไหว้เอาบ้างเอาคิวไหว้เอา
เอามาให้แล้วส่งมา
ไม่แม่อย่าเพิ่งรีบไม่สนุกเลย
หน้ามันบางเลยผู้หญิงมันดูไม่ได้
เดี๋ยวจัดการ20
โอ้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่เร็ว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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป หลังพี่อ่ะ เอาพี่ไอ้น้ำเนี่ยตลอดมา แขนนี่แขน
พวกนี้เลว
มันมีสองตัว กินเยอะมากเลย
มันไม่ใช่
เล่นได้แปดเหรอพี่ อะไรอีกอ่ะ เฮ้ยพี่น้องดูไม่เราดูไม่เร็ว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  เอามาแล้วมาแล้ว
อะไรล่ะ
โอ้ยอยาก
ไม่มี
อยู่ใส่เลยยังวะ
แต่เสร็จแล้ว อยากรู้เลย ไม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไป
เอาไป
เหนื่อย
อยากเห็น ใช่ได้อะไรกัน ไอ้ยา ไอ้ยา
ไม่เอา
มาแล้ว ตัวครับผม อ๋ออยู่ที่ไหนแล้วอ๋ออยู่ที่เลย
เนี่ย
โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น ไม่มีใบไม้ใบไม้ใบไม้โอ้ยหนาวหนาว แสบตามาก
ความหนาวแบบมาแรงมาแรงพี่
ตลอดเวลาโอ้ยดูการลอยตัวบนน้ำทำไมครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ยมาก
ดีว่ะ
ยังไม่ได้นะไม่ก็บอกแล้ว
เออน่า
อะไรโอ้ลอยตัวบนน้ำ นี่นี่นี่ดูบอลโยนเดี๋ยวเดี๋ยวโยน
อะไรนะ
แม่ครับแม่ครับแม่ครับ บอลโยนแบบเดี๋ยวเนี่ย โอ้ พี่
อะไร
พี่ อ๋อ เนี่ยเอ็มมาทำนี้มาเดี๋ยวเราหมกสู้เอง
เนี่ย ทำยังไงนะ
นี่แม่ดูมันต้อง
เอ๊ะเอ๊ะ เจ้า
แค่กันสองคนนะ นี่แม็กคุณจะทำได้คนนึง
โอ๊ย
ไว้ผมทำได้อย่างเงี้ย
ลิงกินบอลดีกว่าลิงกินบอลดีกว่า
อะไร มันคืออีโก้แมน มันเป็นแมง
พี่เล่นไปแล้วพวกนี้ เฮ้ยเมย์เล่นไปแล้วพวกนี้ เลื่อนถึงเป้าหมายเดี๋ยว
เต็ม
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว
ทำได้แค่นี้เหรอโอ้ทำได้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยว
ขอโทษเลย เด็ด โอ้ยชีวิต อ้าวพ่อแจ๋วขึ้นแล้ว
ไปเอาแล้ว
เออ
นี่อะไรอ่ะ
แหกน้ำเข้าตาเนี่ย
อ๋อเครื่องอาบน้ำ
อีบอลไม่อยู่ในสกปรก
เครื่องอาบน้ำครู
ใช่ไหม เดี๋ยวนะพี่แม็ก
โอ้โหพี่รู้สึกว่าขาหนักเลย
เฮ้ยพี่โดมพี่โดมพี่โดม
โดมกัน
มาเป็นลำเลย
เรื่องเกียรติก็จะหลุด
พี่โดมมาเป็นลำ
ไหนครับแม่ไหนครับ
ไป
มาเป็นลำมาเป็นลำ
เป็นลำโด
ไปอาบน้ำแล้ว
เสื้อใครครับสีขาว
วันนี้เพิ่งนี้แล้วใช่ไหมวันนี้เรียน
เสื้อขาวไหมครับ เอ็มป่ะไม่ใช่เอ็ม
ไม่ใช่เอ็มใส่เสื้อสีนี้อยู่แล้ว
นะ
ดีว่ะเอาที่ตัวเลยไอ้หุ่นไหนว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ภูมิหุ่นดีเนาะ ดีมาก
เจ๊งมาก
คือเรา
ยังไงนะ
อุ้ย
ดูไรดูไร
ตลอดเวลาตลอดเวลาระวังรู้ตัวระวังรู้ตัว
ตลอดเวลา ตัวไรตัวไรอันนี้เสื้อแบบ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นนี่พี่เล่นแปลกก่อนนี่
เล่นปะเนี่ย
เล่นเล่นเล่นลงมาดิลงมาดิ เล่นแปลกอะไรเอ็มของถอดเกงได้ไหม
อะไรอ่ะ
โอ้ยจ้าถอดเลยถอดเลย
ไม่ไหวละดูดิ นี่ใส่เกงใน
ต้องใส่กางเกงในมาลง
เฮ้ยเคยเห็นเขาถอดเกงในไม่ต้องใส่จริงหรอก
ตัวไรตัวไร
เร็ว
มาเล่น
มาเลย
อาบน้ำแล้วไปอาบน้
เปรี้ยวน้อยออก
เอาก็เดี๋ยวไปอาบน้ำ
ให้เสื้อสีแปลกเป็นสีส้มมาเป็นเลย
เฮ้ยทุกคน
ำได้ร่วมทำการกุศลด้วยกัน
เออไปอาบน้ำให้ป้าแจ๋ว
ไม่
เฮ้ยบอลดู บอลเหรอไม่ใช่ไม่มันบีบเก่ง
มาพี่เดี๋ยวเร็วป่ะเล่นไปเร็ว
เล่นอะไร
น้องเล่น
เล่นลงมา
โอ้ยโอ้ยจะหมดเปรี้ยว
เอามาจะออก
ตัวไรอ่ะตัวไรอ่ะตัวไรอ่ะ
ปอนให้ อมน้ำซุปเปอร์ใส่หน้ากูนะไม่ต้องมาเป็นพี่น้อง ปอน
คือนั่น ทำไรอ่ะ เดี๋ยวดิมาเร็ว
เอ๊ะอย่าเล่นกันเลยเดี๋ยว
ใครอยากอาบน้ำอยู่
รับไม่ได้เอาดื้อไปด้วยยาก
นี่ยิ้มหน่อยดิ
หลัดกับพี่อ่ะเป็นคนที่มองตากันแล้วเข้าใจเว้ย
มงนะมงนะ
ทำไม
เฮ้ยมงนะก็ มงมาเลยมงพี่มงฝากไอ้นี่ด้วย โยนมาโยนมาโยนมา ฝากไอ้นี่ มงโยนมาเลยมง โอ้ย มงโยนมา
รู้ไม่แกล้งไม่โดน
ไม่รู้ไงทำไมไม่รู้อะไรไม่อยากไปชั้นสอง
ลงมาดิลงมาดิ
เฮ้ยขึ้นเหรอขึ้นเหรอ เอาสองพอ
มุกมึงอาจจะเล่นโห
มึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไร
ไม่เป็นไรไม่เล่นขึ้นเลยเนี่ยไม่เล่นก็ขึ้นไปเลย
นี่ แม็กเล่นนะครับ
พูดเลยว่าไม่เล่น
เล่นครับผม
นี่
เล่นครับ
เอ็มถามแม็กเล่นใช่ป่ะแม็กเล่นใช่ป่ะแม็กเล่นใช่ป่ะลุกขึ้น
ตลก บอกเลยว่าน้องขึ้นแล้วพี่คิวน้องขึ้นแล้วน้องใจไม่ค่อยดีเลย
ทำไมหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โอเคโอเคขึ้นแล้ว
ทำไมอ่ะอ๋อเหรอมีอะไรอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว พี่เข้าใจแล้ว
เออใจไม่ค่อยดีว่ะทำไมหรอน้องใจบ่ดี
น้องใจบ่ดี
น้องยังไม่ค่อยรู้เลย คิวรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว พี่บอกไม่หมดเฮ้ยเนี่ยพี่ชอบใจไม่ค่อยดีแล้วอยากอาบน้ำนะ
อาบน้ำกันเถอะ อาบน้ำกันเดี๋ยวเราต้อง
ใจไม่ค่อยดีเลย ใจไม่ค่อยดีเลยไปอาบน้ำกัน เฮ้ยไม่รู้จริงเหรอใจไม่ค่อยดีเลย
อะไร
โอ้ น้องไม่เข้าใจอ่ะ น้องไม่เข้าใจอ่ะพี่ใจไม่ค่อยดีน้อง
ทำไมอ่ะ
พี่อยากเอาน้อง
โอเคโอเค เรียนภาษาช้าที่สุดในโลก เอาเวที
ยังไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้วไปเถอะไปเถอะ
เข้าใจเหรอ เหมือนพี่ไม่เข้าใจเนี่ย
แม็กไม่เข้าใจเดี๋ยวแม็กยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอ เราผู้ชาย ใจไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
คิวปกติใส่เสื้อว่ายน้ำ
ไม่ใช่
คนละเรื่องใช่ไหมคนละเรื่อง
เรื่องเดียวกันดิ
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
เลยที่เขาก็เป็นโอเคโอเค
อ๋อ
เล่นต่อพี่
เอวโอ้ ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่
อะไรพี่อะไรอะไรอะไร ปอนไปด้วยกันไปด้วยกันเจ็บมือ พร้อมกันนี้ พร้อมกันพี่
ยังไม่พร้อม
ว่า
คิวทำไม
พี่ตัวแห้งอะไรเรื่องมือ
เดี๋ยว
ไม่เติมกันเอ๊ะ
เฮ้ยเก่งกินผักดิใช่เหรอ เฮ้ยไม่จับเก่งหน่อยดิ จับเก่งคนเดียวไอ้คิวไม่มันจะหมดแล้ว
พี่ของใคร
เสื้อ
พี่เอมของพี่เอม
พรุ่งนี้พี่ก็คืน อะไร เราใจไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราดีกว่าพี่แล้วก็เราไปอาบน้ำก็นอนของก่อน
ใจไม่ค่อยดีเลยนะไม่เป็นไร
ไม่เอา
นะโมนะโมนะโมนะตะ
อะไร บ๊ายบายพี่อาบน้ำเลยเหรอ
อะไรกินน้ำไม่ที่ไหน
อีบ้า
ระวังนะพี่ระวัง
มันสำลักนะเนี่ยระวังบ้าเลยเหรอ
เร็วเร็ว โอ้ยเลยผมเต็มเลย พรุ่งนี้พี่ก็คือเสื้อหมดนะ
สำลักเลยอ่ะ